ข้อ 322 ในอดีตกาลในด้านทิศบุรพาและทิศอุดรแต่กรุงราชคฤห์ได้มีบ้านพราหมณ์ชื่อสาลินทิยะ ในด้านทิศบุรพาและทิศอุดรแต่สาลินทิยะคามนั้นเป็นนาแคว้นมคธ ในด้านทิศบุรพาและทิศอุดรแต่นาแคว้นมคธนั้นเป็นป่าไม้งิ้วใหญ่ ใกล้สานุบรรพตลูกหนึ่ง นกแขกเต้าเป็นอันมากอยู่ในป่าไม้งิ้วนั้น ครั้งนั้นพระโพธิสัตว์เป็นพญานกแขกเต้า มีสรีระประมาณเท่าดุมเกวียน นำอาหารมาจากป่าหิมพานต์เลี้ยงมารดาบิดา ทีนั้นพราหมณ์คนหนึ่งชื่อโกสิยโคตเป็นชาวสาลินทิยคาม ให้หว่านข้าวสาลีในนาประมาณ1,000 กรีด ตั้งคนรักษานาไว้คนหนึ่ง พญานกแขกเต้าพร้อมด้วยบริวารลงในนานั้น คนรักษานาไม่สามารถจะห้ามนกแขกเต้าที่ลงในที่นั้นๆได้ ฝูงนกแขกเต้านอกนั้นกินตามต้องการแล้วก็บินไปแต่ปากเปล่าๆ ส่วนพญานกแขกเต้าทำรวงข้าวสาลีเป็นอันมากรวมกันเข้าแล้ว เอาปากคาบบินไป คนรักษานาไปบอกแก่พราหมณ์ พราหมณ์จึงสั่งว่า ถ้าอย่างนั้นเจ้าจงฟั่นขนหางม้า ดักบ่วงไว้ณที่พญานกแขกเต้าลง จับมันทั้งเป็นนำมา คนรักษานาทำดังนั้น ได้พญานกแขกเต้าแล้วแสดงแก่พราหมณ์ พราหมณ์เห็นพญานกแขกเต้านั้นแล้วเกิดความรักเป็นกำลัง ให้พระโพธิสัตว์จับที่ตักแล้วพูดว่า นกแขกเต้า เจ้ากินข้าวสาลีตามต้องการแล้ว ยังเอาจะงอยปากข้าไป ยุ้งข้าวของเจ้ามีหรือหนอ หรือเจ้าทำเวรในข้า พญานกแขกเต้าฟังคำถามนั้นแล้วกล่าวคาถานี้ในเกธารชาดกปกิณกานิบาตด้วยวาจามนุษย์อันไพเราะว่า